สวัสดีครับ สวัสดียามมื้อแลงนะครับ ตอนประมาณจักห้าโมงแลงครับ มื้อนี้มาสวนครับ มาสวนมาเบิงอ่าผักมาเบิงต้นไม้ที่ปลูกไว้ครับอ่าสวนพื้นที่ประมาณหนึ่งไร่ครับมาให้เบิ่งว่าหนึ่งไร่นี่ผมปลูกหยังแหน่ครับ ปลูกหลายอย่างครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับ ครับ อันนี้ก็เป็นผักหวานครับ เป็นผักหวานอายุผักหวานนี่ก็ประมาณปีปีกว่าๆครับ ปีกว่าๆก็บ่ค่อยหลายบ่บ่ทันหลายครับกับกับพอมีแหละครับ แต่ว่าสิปลูกเรื่อยๆเพิ่มเสริมเรื่อยๆครับ นี่ครับ กำลังงามครับ ผมใส่พี่เลี้ยงผักหวานเป็นอ่าต้นน้อยหน่าหรือว่าบักเขียบนะครับเนี่ยเพราะว่ามันหาง่ายครับ ก็ดีก็ดีครับใช้ได้กันเพราะว่ามันก็เติบเติบโตได้ดีครับ เติบโตนำกันได้ดีครับเบื้องต้นนี้ครับ ต้นนี้อายุประมาณเกือบสองปีครับผักหวานครับนี่ครับ ผมเพิ่งอ่าแต่งกิ่งไปแล้วก็เก็บยอดลองเก็บยอดเบิ่งครับก็ได้กินยอด ครับก็สิเป็น ต้นน้อยหน่าครับบักเขือบครับ เป็นพี่เลี้ยงครับนี่ครับจั่งซี้ครับ ผักหวานนี่ก็ปลูกยากเติบแล้วครับ เพราะว่ามัน มันต้องใช้ไม้พี่เลี้ยงครับ เป็นตัวอ่าช่วยเหลือตอนมันยังอายุน้อยๆอยู่ครับ มันบ่แข็งแรงครับ ต้องใช้พี่เลี้ยงครับ แล้วก็เอาสแลนครับมามาดูแลมามาป้องกันแดดให้มันครับ ตรงส่วนนี้ก็สิเป็นบักม่วงอีกเด้ครับนี่ครับ อันนี้เป็นมหาชนกครับ อันนี้ก็ดกครับ อันนี้ก็ดกครับ อันนี้ก็เริ่มแต่งกิ่งแล้วครับ พอดีอัน ได้เก็บไปแล้วครับ ก็เลยต้องแต่งกิ่ง อันนี้ก็สิเป็นรุ่นน้อยครับ รุ่นรุ่นน้อย บ่ทันได้พอปีครับบ่ทันได้พอปีก็ก็ยังทันได้ใหญ่ครับ ก็ต้องดูแลกันไปอีกครับ อีกประมาณปีสองปีครับ ก็ มีแนวโน้มว่าสิใหญ่ขึ้นสิ สิใหญ่ไวอยู่ครับ เพราะว่าเบิ่งลักษณะใบแล้วแล้วก็กิ่งแล้ว โอเคอยู่ครับ นี่ครับเป็นรุ่นแรกที่ปลูกครับซุมนี้ครับผักหวานครับ สูงแล้วครับ สูงเกินหัวมาแล้วครับ ครับ อันนี้อีกต้นหนึ่งครับ มาให้เบิ่งครับ อ่ะต้นนี้สมบูรณ์ครับ ต้นนี้สมบูรณ์ครับ เพิ่งตัดกิ่งไปครับ แต่ว่าตอนนี้สิปล่อยแล้วครับ ปล่อยให้มันแตกกิ่งธรรมชาติแล้วครับ เพราะว่า บ่เก็บมันแล้วครับให้มันเติบโตไปเรื่อยๆครับ ยอดก็สิบ่สมบูรณ์แล้วครับ เพราะว่ามันมันหลายรุ่นแล้วครับ อันนี้ค่อนข้างสิห่างกันนะครับ ห่างเกินไปครับ แล้วก็หญ้าหลายครับ ทันได้ดูแลครับ อันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่ง อันนี้ก็ต้นหนึ่งครับ อันนี้ก็สมบูรณ์ดีครับ งามครับ ใบเขียวดีครับ ยอดเขียวดีครับ แตกดี สำคัญคือหญ้าครับหน้าฝนนี่เอาหญ้าบ่อยู่ครับ หญ้าไวอีหลีครับ นี่ครับเบื้องต้นนี้ครับ ผักหวานครับผักหวานป่าครับ คันเป็นช่วงฤดูเขาก็ประมาณโลละ สามสี่ร้อยนะครับบ่แม่นถูกๆนะครับแพงเติบอยู่ ก็ปลูกไว้กินครับปลูกไว้กินปลูกไว้ขายนำครับ นี่ครับ ท่านได้ให้ปุ๋ยครับท่านมีเวลามาให้ปุ๋ยเลยครับ อันนี้สปุ๊บเห็นปีเลี้ยงเป็น มะขามเทศครับ แต่ว่ามะขามเทศเริ่มใหญ่แล้วครับต้องตัดออก สวนนี้ท่านหลายๆครับพอดีมันตายหลายครับท่านได้มีระบบน้ำครับ ระบบน้ำเพิ่งเฮ็ดแล้วบ่บ่บ่ทันได้โดนครับ ก็สิเอามาแซมครับต้นที่มันตายต้นที่มันยังห่างกันอยู่ครับก็ต้องปลูกไปเรื่อยๆครับ ครับ ก็อายุประมาณสองปีเกือบสามปีซุมนี้ครับก็ถือว่าเติบโตดีครับ เติบโตดี ก็ เอาเวลาว่างจากจากอ่างานครับมามาดูแลมาเฮ็ดมาปลูกครับ อันว่างๆมาปลูกก็เลยบ่ค่อยได้ ได้เฮ็ดเต็มที่อะครับมันก็เลยบ่ค่อย บ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดครับแต่ว่าถั่วนี่คือ เริ่มกลับมาแล้วก็ปลูกแล้วก็ดูแลเลยครับต้นถั่วนี่ครับเพราะว่าอายุมันบ่หลายครับ เก็บขายไวครับ ก็เม็ดก็สั่งซื้อจาก ทางเพจนะครับทางเว็บครับเม็ดผักหวานครับเม็ดละเม็ดละประมาณสามบาทครับ เอามาเพาะเองเพาะแล้วก็ ลงถุงครับประมาณจักสองสามเดือนครับก็เป็นต้นอ่อนครับเราก็เอาต้นอ่อนมาปลูกครับ วิธีปลูกก็ปลูกช่วงฤดูฝนครับเป็นฤดูต้นฝนฤดูต้นฤดูฝนครับมันจั่งค่อยสิ ได้ผลครับคัน คัน นอกฤดูฝนแล้วมันสิดูแลยากครับเพราะว่ามันแล้งครับอากาศมันแล้งครับ นี่ครับ ก็บ่ทันได้ใหญ่ครับบ่ทันได้ใหญ่สวนเพิ่งเริ่ม เพิ่งเริ่มปลูกครับก็ต้องอาศัยเวลาอีกประมาณจัก อีกปีสองปีครับก็น่าสิ ก็น่าสิเห็นผลที่ ดีกว่านี้ครับ น่าสิดีกว่านี้ครับ นี่ครับผักหวานครับ ต้นนี้ก็ กำลังงามครับกำลังสิงามครับ พอดีโดนไฟไหม้ครับ ดีว่ามันยังรอดมาได้ครับ นี่แหละครับสวนผมครับ <laughs> ก็เริ่มปลูกเรื่อยๆครับ ยังไงก็ กดติดตามนะครับได้ขันสนใจครับขันชอบขันสนใจก็กดติดตามนะครับได้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีนะครับ ครับมาเบิ่งครับ เริ่มแรกก็มาเบิ่งครับ อันนี้ปลูกแตงครับ แตงไทยครับ ปลูกแตงไทยครับ ประมาณ ประมาณเกือบสิบกว่าหลุมครับ ก็เริ่มสี สีเติบโตแล้วครับ สี ต้นใหญ่แล้วครับ แต่ว่าท่านได้ให้ปุ๋ยเพื่อท่านให้พวกขี้ไก่ครับ ปลูกไว้กินครับ อยากกินหยังก็ปลูกครับ อันนี้เป็น มะเขือครับ เป็นมะเขือเปราะครับมะเขือเปราะครับ เป็นเอ่อซื้อเบี้ยมาครับ ซื้อเบี้ยจากตลาดต้นละสิบบาทครับ เอามาปลูกครับ ข้าวเดียวครับได้กินหน่วยแล้วครับเบิ่งพี่น้องเห็นเบิ่งหมากถั่วบักเขือครับ นี่ครับ ก็ แม่เพิ่นอยากปลูกครับ เพิ่นว่าเอาบักเขือมาปลูกแหน่ <laughs> อยากกินซุปบักเขือเพิ่นว่าจั่งซี้ครับ ก็เลย ไปตลาดต้นไม้อยู่แถวแถวอ่าในเมืองครับ ก็เลยได้บักเขือมาครับ มาปลูกครับ งามเร็วครับ ผมปลูกได้ประมาณแค่ แค่เดือนเดียวครับ เดือนเดียวก็ได้กินได้เก็บแล้วครับ เนี่ยครับ สวยครับ สวย ปุ๋ยบำรุงก็เป็นปุ๋ย เป็นปุ๋ยขี้ไก่ครับ เป็นปุ๋ยขี้ไก่บ่ได้บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีหยังครับ อันนี้เป็นจุดสำคัญเลยครับสิมาให้เบิ่งบักถั่วครับ ว่ามันดกปานใดครับ มื้อเช้านี้แม่เพิ่งเก็บไปครับ เก็บขายครับกำละสิบบาท มีประมาณสองร้อยหลุมครับสองร้อยต้นครับ อันนี้ก็ปลูกเดือนเมษาครับ ประมาณวันที่ วันที่ยี่สิบกว่าครับ ประมาณปลายๆเดือนเมษาครับ ต้นเดือนพฤษภานี่ก็ได้เก็บแล้วครับ โอ้ยขอโทษครับเอ่อประมาณเดือนมีนาครับ เดือนมีนาปลายมีนาครับ ปลายมีนาแล้วก็เมษาปลายปลายเมษาก็ได้เก็บแล้วครับ ครับ ดกครับ ดกอีหลีครับ ลูกกำลังงามเลยครับนี่ครับ กำลังงามเลย อันนี้ก็บ่ทันได้มีเพลี้ยลงครับบ่ดีโชคดีว่าไม่ไม่ไม่มีเพลี้ยลงครับ อ่าให้ปุ๋ยขี้ไก่ครับ แล้วก็เป็นเอ่อ ปุ๋ยใบครับ ปุ๋ยน้ำครับ เป็นปุ๋ยใบครับ ฉีด ฉีดประมาณสองเทื่อครับตั้งแต่ปลูกครับ มื้อเช้านี้ก็เก็บได้ประมาณเกือบยี่สิบกว่ากำครับก็ขายอยู่บ้านนะครับกำละสิบบาทครับ อันนี้ให้เบิ่งอีกฟากหนึ่งครับ ให้เบิ่งอีกฟากหนึ่งครับ นี่ครับ ดกคัก ดกคักอีหลีครับ อันนี้มันยังน้อยอยู่ครับ มื้ออื่นก็สิเก็บ เก็บซุเช้าครับ แม่เลาสิมาเก็บซุเช้าครับ บักถั่วฝักยาวนี่ก็อายุก็ประมาณเกือบสองเดือนนะครับ เก็บเรื่อยๆครับ นี่ครับกำลังงามเลยครับเห็นบ่ครับนี่ เอาไปตำครับ หรือว่ากิน กิน เป็นอ่า ผักสดครับ แกล้มกับพวกอ่า ป่นกับพวกน้ำพริกต่างๆนี่ครับ บางทีก็มีแม่ค้ามารับครับ มีแม่ค้ามารับ มารับไปขายในตลาดอีกเทื่อหนึ่งครับก็แล้วแต่ครับเพิ่นสั่งมาก็ มาเก็บให้เพิ่นครับ ก็บ่ปลูกหลายครับ เพราะว่า มันคันปลูกหลายก็ดูแลยากครับ เพราะว่า ใช้แรงคนครับบ่ได้ใช้เครื่องจักรกลอิหยัง นี่ครับ ประมาณสองร้อยกว่าหลุมครับ สวนนี้ก็ประมาณหนึ่งไร่ครับหนึ่งไร่ครับปลูกผสมผสานครับ มีระบบน้ำนำครับเฮ็ดระบบน้ำไว้ครับ เป็นอ่าขุดน้ำครับ ขุดน้ำบาดาลครับ แล้วก็เป็นปั๊มน้ำสูบน้ำขึ้นมาครับ มาใช้ อันนี้ก็สิเป็นบักม่วงครับ เป็นบักม่วง ก็เก็บไปหลายรุ่นแล้วครับ อันนี้เป็นน้ำดอกไม้สีทองนะครับนี่ครับ น้ำดอกไม้สีทองครับ ปลูกประมาณ เกือบสองปีครับก็ได้กินครับ ผมปลูกอันนี้เป็นยางนานะครับเด้อ ปลูกยางนาเป็นรอบๆไปครับนี่ยางนา เป็นหยังสิปลูกยางนาพอดีครับ เพราะว่า ยางนามันสิให้เห็ดครับ เห็ดสิเกิดอยู่ใต้ต้นยางนาครับ ผมก็เลยคิดว่าคันปลูกไว้แล้ว มีเชื้อเห็ดมาใส่มันก็สิได้กินเห็ดครับ เพราะว่าสวนผมสิบ่เน้นสารเคมีสารอ่าฆ่าหญ้าหยังครับ เป็นธรรมชาติล้วนๆครับ นี่ครับเริ่มสุกแล้วครับ อันนี้ก็สิเป็นป่ากล้วยครับ เป็นสวนกล้วยแต่ว่าตอนนี้คือกล้วยลงแล้วครับ ก็คือ อายุมันหลายปีแล้วครับ ก็เลย ก็เลยบ่ค่อยได้ดูแลแล้วครับ ก็คือสิสิเปลี่ยนเป็นสวนผักหวานแล้วครับ เดี๋ยวสิเบิ่งผักหวานครับว่า งามบ่ ครับ อันนี้ก็เป็นผักหวานครับ เป็นผักหวานอายุผักหวานนี่ก็ประมาณปีปีกว่าๆครับ ปีกว่าๆก็บ่ค่อยหลายบ่บ่ทันหลายครับก็ก็พอมีแหละครับ แต่ว่าสิปลูกเรื่อยๆเพิ่มเสริมเรื่อยๆครับ นี่ครับ กำลังงามครับ ผมใส่พี่เลี้ยงผักหวานเป็นอ่า ต้นน้อยหน่าหรือว่าบักเขียบนะครับเนี่ยเพราะว่ามันหาง่ายครับ ก็ดีก็ดีครับใส่ได้คือกันเพราะว่ามันก็เติบเติบโตได้ดีครับ เติบโตนำกันได้ดีครับเบื้องต้นนี้ครับ ต้นนี้อายุประมาณเกือบสองปีครับผักหวานครับนี่ครับ ผมเพิ่งอ่าแต่งกิ่งไปแล้วก็เก็บยอดลองเก็บยอดเบิ่งครับก็ได้กินยอด ครับก็สิเป็นต้นน้อยหน่าครับบักเขือบครับ เป็นพี่เลี้ยงครับนี่ครับจั่งซี้ครับ ผักหวานนี่ก็ปลูกยากเติบแล้วครับ เพราะว่ามัน มันต้องใช้ไม้พี่เลี้ยงครับ เป็นตัวอ่าช่วยเหลือตอนมันยังอายุน้อยๆอยู่ครับ มันบ่แข็งแรงครับ ต้องใช้พี่เลี้ยงครับ แล้วก็เอาสแลนครับมามาดูแลมา มาป้องกันแดดให้มันครับ ตรงส่วนนี้ก็สิเป็นมะม่วงอีกด้วยครับนี่ครับ อันนี้เป็นมหาชนกครับ อันนี้กระโดกครับ อันนี้กระโดกครับ อันนี้ก็เริ่มแต่งกิ่งแล้วครับ พอดีอัน เด็กเก็บไปแล้วครับ ก็เลยต้องแต่งกิ่ง อันนี้ก็สิเป็นรุ่นน้อยครับ รุ่นรุ่นน้อย ว่าท่านได้พ่อปีครับท่านได้พ่อปีก็ก็ยังท่านได้ใหญ่ครับ ก็ต้องดูแลกันไปครับ อีกประมาณปีสองปีครับ ก็ มีแนวโน้มว่าสิใหญ่ขึ้นสิ สิใหญ่ไวอยู่ครับ เพราะว่าเบิ่งลักษณะใบเลือกแล้วก็กิ่งแล้ว โอเคอยู่ครับ นี่ครับเป็นรุ่นแรกที่ปลูกครับซุ้มนี่ครับผักหวานครับ สูงแล้วครับ สูงเกินหัวมาแล้วครับ ครับ อันนี้อีกต้นหนึ่งครับ มาให้เบิ่งครับ อ่ะต้นนี้สมบูรณ์ครับ ต้นนี้สมบูรณ์ครับ เพิ่งตัดกิ่งไปครับ แต่ว่าตอนนี้สิปล่อยแล้วครับ ปล่อยให้มันแตกกิ่งธรรมชาติแล้วครับ เพราะว่า บ่เก็บมันแล้วครับให้มันเติบโตไปเรื่อยๆครับ ยอดก็สิบ่สมบูรณ์แล้วครับ เพราะว่ามันมันหลายรุ่นแล้วครับ อันนี้ค่อนข้างสิห่างกันนะครับ ห่างเกินไปครับ แล้วก็หญ้าหลายครับ ท่านได้ดูแลครับ อันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่ง อันนี้ก็ต้นหนึ่งครับ อันนี้ก็สมบูรณ์ดีครับ งามครับ ใบเขียวดีครับ ยอดเขียวดีครับ แตกดี สำคัญคือหญ้าครับ ตามฝนนี่เอาหญ้าบ่อยู่ครับ หญ้าไวอีหลีครับ นี่ครับเบื้องต้นนี้ครับ ผักหวานครับ ผักหวานป่าครับ คันเป็นช่วงฤดูเขาก็ประมาณโลละ สามสี่ร้อยนะครับ บ่แม่นถูกๆนะครับ แพงเติบอยู่ ก็ปลูกไว้กินครับ ปลูกไว้กิน ปลูกไว้ขายนำครับ นี่ครับ ท่านได้ให้ปุ๋ยครับ ท่านมีเวลามาให้ปุ๋ยเลยครับ อันนี้สปุ๊บเห็นปีเลี้ยงเป็น มะขามเทศครับ แต่ว่ามะขามเทศเริ่มใหญ่แล้วครับ ต้องตัดออก สวนนี้ท่านหลายๆครับ พอดีมันตายหลายครับ ท่านได้มีระบบน้ำครับ ระบบน้ำเพิ่งเฮ็ดแล้วบ่บ่บ่ทันได้โดนครับ ก็สิเอามาแซมครับ ต้นที่มันตาย ต้นที่มันยังห่างกันอยู่ครับ ก็ต้องปลูกไปเรื่อยๆครับ ครับ ก็อายุประมาณสองปี เกือบสามปีซุมนี้ครับ ก็ ถือว่าเติบโตดีครับ เติบโตดี ก็ เอาเวลาว่างจากจากอ่างานครับ มามาดูแลมาเฮ็ดมาปลูกครับ อันว่างๆมาปลูกก็เลยบ่ค่อยได้ ได้เฮ็ดเต็มที่อะครับ มันก็เลยบ่ค่อย บ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดครับ แต่ว่าถั่วนี่คือ เริ่มกลับมาแล้วก็ปลูกแล้วก็ดูแลเลยครับต้นถั่วนี่ครับ เพราะว่าอายุมันบ่หลายครับ เก็บขายไวครับ ก็เม็ดก็สั่งซื้อจาก ทางเพจนะครับทางเว็บครับเม็ดผักหวานครับเม็ดละเม็ดละประมาณสามบาทครับ เอามาเพาะเองเพาะแล้วก็ ลงถุงครับประมาณจักสองสามเดือนครับก็เป็นต้นอ่อนครับเราก็เอาต้นอ่อนมาปลูกครับ วิธีปลูกก็ปลูกช่วงฤดูฝนครับเป็นฤดูต้นฝนฤดูต้นฤดูฝนครับมันจั่งค่อยสิ ได้ผลครับคัน คัน นอกฤดูฝนแล้วมันสิดูแลยากครับเพราะว่ามันแล้งครับอากาศมันแล้งครับ นี่ครับ ก็บ่ทันได้ใหญ่ครับบ่ทันได้ใหญ่สวนเพิ่งเริ่ม เพิ่งเริ่มปลูกครับก็ต้องอาศัยเวลาอีกประมาณจัก อีกปีสองปีครับก็น่าสิ ก็น่าสิเห็นผลที่ ดีกว่านี้ครับ น่าสิดีกว่านี้ครับ นี่ครับผักหวานครับ ต้นนี้ก็ กำลังงามครับกำลังสิงามครับ พอดีโดนไฟไหม้ครับ ดีว่ามันยังรอดมาได้ครับ นี่แหละครับสวนผมครับ ก็เริ่มปลูกเรื่อยๆครับ จั่งใดก็ กดติดตามนะครับถ้าคันสนใจครับคันชอบคันสนใจก็กดติดตามนะครับเด้อกดไลก์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีนะครับ